โอเค วันนี้เราจะพูดถึงกิจกรรมควบคุมคุณภาพแบบกลุ่มหรือก็คือ QCC Quality Control Circle เดิมทีเนี่ยนะ การจัดการระบบบริหารงานในแบบตะวันตก จะมีรูปแบบบนลงล่าง หรือก็คือ Top Down System จนกระทั่งญี่ปุ่นเนี่ยพัฒนาระบบบริหารแบบของตัวเองขึ้นมา ซึ่งก็คือ Down Top System โดย Down Top System เนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าในด้านของการพัฒนาองค์กร แถมยังได้รับความนิยมในอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างแพร่หลายต่างหาก โดยระบบบริหารแบบ Down Top เนี่ยจะมีหัวหน้าหรือก็คือ leader ที่คอยดูแลทีมงานที่เป็นกลุ่ม ซึ่งกลุ่มคนแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีหน้าที่แตกต่างกัน แต่ว่าจะคอยทำงานเพื่อ support อีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งในแต่ละกลุ่มที่คอยทำงาน support กันเนี่ยเรียกว่า circle และทั้งหมดเนี่ยก็คือ Big Team ที่ทำหน้าที่เพื่อเป้าหมายเดียวกัน แล้วอีกอย่างหนึงนะ ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยสามารถนำปัญหาหรือข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานน่ะแจ้ง leader แล้ว leader ก็จะส่ง feedback ไปที่ฝ่ายบริหารอีกทีหนึ่ง คราวเนี้ยฝ่ายบริหารก็สามารถจัดการปัญหาในองค์กรได้อย่างทั่วถึง และตรงจุดมากขึ้น แถมผู้ปฏิบัติงานเนี่ยยังมีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กรอีกต่างหาก เนี่ย win กันทุกฝ่าย และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้การบริหารแบบ QCC ได้รับความนิยมจนถึงทุกวันนี้